Onko mukava kerätä?
ใช้มือยาวแกจะได้เร็วกว่ายายสนแกได้เกือบ2 ถังแล้วเด้อจ้ะเด้อ
เพราะว่าถังถ้าเต็มเนี้ยมันจะ6 กิโลเด้อจ้ะเด้อ จะ6 กิโลถ้าว่าเราเอาไม่เต็มถังมันก็5 กิโล
จนไม่อยากจะตักเขานะจ๊ะ
งามมาก ถ้าเป็นแถวบ้านจะเอาไว้นอนดูสัก3 วันละพี่น้อง โอ้โหอ่อนซ้อนจ้า โอ้ยป้าป้า
Moi, moi, moi.
ภาษาฟินิชเด้อค่ะเด้อคำว่าม้อยสวัสดีเด้อจ้ะเด้อ ภาษาบ้านเขาเดี๋ยวจะว่าคำหยาบไม่ใช่คำหยาบเด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้กล้องดับไปแล้ว โอ้โห เป็นปั้นเลยค่ะ อุอุอะอะโอโอเอะเอะเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาอุอะโอเอะอยู่ทางนี้ มุกกะวะเกระ ถ้าลูกมันเยอะๆแบบนี้ต้องสองมือดึงช่วย มันแน่นมาก มูนแก๊สเอฟซิ <laughs> ดกจนดึงไม่เข้าเลยจ้ะ โอ้โหดึงจนไม่ออกจ้ะ ดกมากก็แน่น ไปว่าไปว่าไกลกินแล้ว
Puolukoita. Syksyllä pitää kerää puolukoita ja sieniä. Ihan mukava. Syksy ilma. Tämmönen syksy ilma. มันเป็นsyksyคือฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะเด้อคำว่าsyksy จ้ะ ขยับขยับ นี่ มันสนปลาน้อยเลย เกือบเต็มแล้วจ้า เราต่อจากคลิปที่ผ่านมาด้วยจ้า Onko pappa ämpäri täynnä? คุณตาเต็มถังแล้วจ้ะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมาคุณตา เต็มถังแล้วจ้ะถังนึง ตักไปถ่ายทำไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้เร็วๆ เพราะว่าการตั้งกล้องเก็บบางทีก็ นี่แหละค่ะรีบน้ำฟ้าน้ำฝน ตั้งกล้องไม่อยู่โยกไปโยกมาเราก็เสียเวลาจ้ะ ถือโอกาส ตักไปด้วยเก็บไปด้วยเนาะจ้ะ เห็นไหมอุปสรรคมากมาย เกือบแล้วจ้า เด็กก็แพ้คุณตาอยู่ดี <laughs>
แหวกหาที่ยืนก่อน ถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์ไม่เป็นไรเด้อจ้ะเด้อเราตั้งแบบนี้ไว้ เป็นชั่วโมงจนกว่าแบตจะหมดมันก็ไม่เป็นไรค่ะภาพมันไม่ตัด นี่แหละค่ะ สำหรับกล้องตัวนี้มัน ทำไมยายสนถึง ถ่ายทำยากเขาตัดค่ะ ไม่กี่วินาทีเขาก็ดับเองของเขา เพราะว่ากล้องตัวนี้มันกันฝนจ้ะ ก็เลยเอามาจ้วงฝนตก
ท่านก็บอกว่า มันตั้งยาวได้ยาย ตั้งได้ค่ะแต่ว่า เครื่องโหลดของเรามันจะไม่รองรับนั่นเองค่ะเพราะว่ายายสนโหลดด้วยโทรศัพท์ ไม่ใช่ด้วยคอมพิวเตอร์เนาะค่ะเนาะถ้าคอมพิวเตอร์มันอาจจะรองรับไฟล์จ้ะ แต่อันนี้มัน โทรศัพท์มันไม่รองรับ เราก็เอาแค่ทำได้ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยจ้ะ พยายามสุดๆแล้วจ้ะ ได้แล้วจ้า เก็บขยะออกก่อน เกือบเต็มแล้วจ้ะเกือบเต็มแล้วจ้ะจะให้ได้2 ถัง คุณตาบอกว่าถ้าเราได้4 ถังเราก็โอเคแล้วค่ะนอนเว้นได้จ้ะ นอนเว้นได้ เสียงมีคนโทรมาสั่งอีกแล้วจ้ะ ออเดอร์เราจะมาเรื่อยๆจะรอให้ฝนเหียดไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วง ฝนมันจะตกแบบนี้แหละจ้ะ ที่ยายสนไปเก็บเห็ดตากฝนนั่นแหละจ้ะ <laughs> นุกเออพี่น้องเออ มาเด้อเก็บน้ำกันลืมเรียก นู่นจ้ะเดี๋ยวเก็บมาทางนี้ คุยโทรศัพท์อยู่ตรงโน้น รับออเดอร์จ้ะ Onko mukava kerää?
On.
Hyvä.
Vielä mukavampi tappaa hirvikärpänen.
Ei kuuma niinkö? Pertti tykkää tämmönen keli.
Kuuma. Tämä on sopiva.
<laughs> Sopiva.
Tämä on liian kuuma.
Ei kuuma. Joo. เนี่ยคุณตาใช้มือยาวแกจะได้เร็วกว่ายายสนแกได้เกือบ2 ถังแล้วเด้อจ้ะเด้อ Pieni hetki, papa. คุณตาถามว่าเธอได้เยอะยัง จะถังแล้วจ้าไม่ให้เต็มเด้อเดี๋ยวคุณตาหิ้วไปมันจะหกสาดหกเส เอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าถังถ้าเต็มเนี้ยมันจะ6 กิโลเด้อจ้ะเด้อ จะ6 กิโลถ้าว่าเราเอาไม่เต็มถังมันก็5 กิโลกรัม แต่ฮะแต้วในอัมปริออนวามา กู้สิ กิโลว่าอึลิกู้สิ มาลายแต่มาออนวีสิกิโล Mikä lintu on tuolla? Se linnut.
Varma iso lintu, iso linnut syö. Poikasia varmaan.
ตรงนี้ติดหัวตอเอาได้ไหม โอ้ กำตัวนี้ นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> Tosi hieno, kato. <laughs> Joulukoristele. <laughs> Kauhea. ดู แม่จะเอาไปประดับในช่วงคริสต์มาสได้เลยนะเนี่ย โอ้ย มูนสัตติตา เจ็บตรงนี้จ้ะ เพราะว่ามันเป็นขวนแล้วมันจะเหนียวหนืดอย่างกันนี้น่ะ ทำให้เราปวดเอ็นมือจ้ะ ต้องค่อยๆ ตัก มันไม่เหมือนพวกบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่จะตักง่าย เพราะว่าเขาหลุดง่ายจ้ะ อันนี้ขั้วเขาจะเหนียว เพราะว่าลูกเขาเป็นปุ้มนั่นเองจ้ะ มันจะแตกต่างกัน บลูเบอร์รี่กับเรดเบอร์รี่ เก็บง่ายเก็บยากแตกต่างกันแบบไหนนี่แหละค่ะ ก็มาแชร์ให้พี่น้องได้ชม แต่ว่าอันนี้จะไม่ค่อยแตกตักเร็วได้จ้ะ แล้วก็จะได้เร็วกว่าบลูเบอร์รี่ เพราะว่ามันไม่ต้องระวังกลัวเขาแตกนะคะ นี่นะคะ ก็มาแชร์ให้กันชม หายากหาง่าย เก็บยากเก็บง่าย นี่เต็มไปหมดจ้ะ นู่น ซาบราบไปเลยจ้ะ ไปถึงหัวตอ นู่นเป้าหมายของเราหัวตอ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนู้น มัวแต่วิ่งเล่นกล้องอีแบบนี้แหละ ไม่เต็มถังสักที คุณตาได้เต็มก่อน <laughs> เฮ้ย นี่เด้อพี่น้องเด้อ ดูเอาไว้จ้า ชีวิตยูทูบเบอร์เด้อ อุอุอะอะ โอโอ เอะเอะ เนี่ย มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดได้คู่อย่างคู่แนวจ้ะ ยูทูบเบอร์จะเป็นยูทูบบ้าไปแล้วจ้า อุ้ย มันแน่นเปี้ยเลย เหมือนส่องเห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะ นี่จ้ะ งัดเอาสองมือจ้ะ เพราะว่ามันหนักมาก ลมก็มาอีกแล้ว งอมๆจ้ะ แอบดูคุณตากันจ้ะ Kato, tosi ahkera. Minun mieheni tosi ahkera.
Onko?
Pertti tosi ahkera. Niin, onko vaimo ahkera?
On, on, on.
Kiitoksia, papa. Me teemme yhdessä aina. Mä asun Suomessa melkein 20 vuotta. รีแลกซ์นิดนึงพี่น้องจ๋า ดูลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ย งามๆเลยจ้ะ บางคนบางท่านก็ถามว่ารสชาติก็เป็นยังไงยาย ยายสนเคยบอกหลายคลิปนั่นแหละค่ะ เหมือนพุทราของเรานั่นแหละค่ะ พุทราที่ว่า ถ้าว่าสุกดีๆก็เหมือนพุทรางอม ถ้าว่ายังไม่สุกดีก็เหมือนพุทราดิบบ้านเรานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูค่ะว่าเยอะขนาดไหน รีแลกซ์นิดนึงปวดมือจ้ะ นู่น มากๆเลยจ้ะ Varmaan saa kaksi ämpärimiehiä. ดูจ้ะ ดูจ้ะ งามๆเลยจ้ะ อุ้ย งามๆน่ะ ช่อใหญ่ๆ นู้นอีกดอนใหญ่หนึ่ง Varmaan saa. Kato. Tosi, tosi paljon. นู่นจ้ะ นู่นนะ นู่นนะ tarkoittaa tuolla. ดูจ้ะ ตรงนี้ยิ่งงาม เหมือนช่อดอกไม้เลยจ้ะ Nunna tarkoittaa tuolla, mutta ถ้าภาษาฟินแลนด์ nunna แปลว่าแม่ชีเด้อพี่น้องจ้ะ